ทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่มายต้องเข้าคลอดแล้วนะทุกคนแบบว่าไม่ได้ตั้งตัวเลยอะผมแบบพามายมาหาหมอว่ามายค่อนข้างจะท้องแข็งมากแล้วก็แบบว่าไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้คือตอนแรกเป็นเป็นแผนคร่าวๆว่าอย่างน้อยภายในศุกร์นี้ใช่ไหมครับแต่ว่าการว่าต้องวันนี้เลยนะผมวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดก็เลยแบบ เฮ้ยผมผมตื่นเต้นผมพูดไม่ออกว่ะ ขอให้คลอดง่ายๆนะบี ถ้าผมถ่ายได้ผมจะถ่ายมาให้นะแต่ว่าถ้าถ่ายไม่ได้ผมก็รอเจอน้องพู่กันทีเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมอาจจะแบบพูดอะไรไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็คลิปนี้ถ้า on air ไปแล้วแบบตาแดงๆอะไรทุกคนไม่ต้องตกใจว่าผมเป็นโควิดอะไรไม่ไม่ใช่นะคือผมตาแดงนะครับผมร้องไห้มัน มันรู้สึกว่าแบบ ผมทำอะไรไม่ถูกตอนนี้ผมมือสั่นมากเพราะว่าเรากะจะมาแค่แบบปรึกษาหมอว่าแบบจะผ่าหรือจะคลอดไปไหนดีภายในอาทิตย์นี้แต่กลายเป็นว่าคุณหมอเขาให้ คลอดวันนี้เลยนะครับผมก็ตามนั้นแหละคือแบบตั้งตัวอะไรไม่ทันแล้วก็ค่อนข้างจะแบบตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยนะก็เป็นกำลังใจให้บีด้วยถ้าคลอดแล้วมาดูคลิปนี้น่าจะรู้สึกว่าเออคนที่รออยู่ข้างนอกก็ตื่นเต้นไม่แพ้คนที่คลอดข้างในนะครับผมรู้ว่าทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นไปด้วยกันนะคลิปนี้บอกเลยตื่นเต้นมากน้ำตามันไหลน้ำตาคุณพ่อมันไหลทุกคน สู้ๆบีเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะรอมายคลอดคุณหมอบอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคนก็เดี๋ยวจะรอนะครับผมพอรอมายคลอดเสร็จเราก็จะได้ดูหน้าน้องพู่กันครั้งแรกแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปเอาเสื้อผ้าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยบอกเลยแบบสดมากแล้วก็แบบเป็นอะไรที่ต้องวันนี้เลยนะเป็นกำลังใจให้มายด้วยครับทุกคนคลิปนี้ นะคุณแม่มายสู้ๆหมอมายสู้ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้ ความเป็นห่วงอย่างเดียวนะครับเป็นห่วงแม่เป็นห่วงลูกเป็นห่วงอะไรเงี้ยอยู่ในมือคุณหมอคือดีอยู่แล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าเราไว้วางใจแต่ว่าเป็นห่วงมันก็เลยแบบเป็นความรู้สึก ข้างในออกมา ดูแล้วไม่เข้าใจแน่ๆเพราะฉะนั้นลองเป็นคุณพ่อดูแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไงครับเออ โอเคทุกคน เราเจอน้องพู่กันนะ ไป ที่ผมร้องนี่ผมไม่ได้เสียใจเลยนะเว้ยทุกคนคือแบบคือผมตื่นเต้นมากครับผมพูดไม่ถูกเลยเนี่ยได้ได้ยินเสียงลูกร้องได้เห็นหน้าลูกครั้งแรกคือแบบ แม่งสุดอะสุดจริง นี่คือความรู้สึกคนเป็นพ่อจริงๆนะครับ คือถ้าใครที่ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยก็จะมองว่าแบบเออมันอาจจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่า วันนี้ผม ผมได้รับรู้ความรู้สึกนี้แล้วนะทุกคน โอ้ลูกร้องลูกร้องโอ้โหร้องดังมากโอ้โหนี่ลูกเป็นแรปเปอร์ปะเนี่ยทำไมร้องดังขนาดนี้ลูกเอ้ยโอเคทุกคนดูต่อไปนะกดไลค์กดติดตามผมด้วย อยากถึงหมื่นแล้วจริง ไปแล้ว โอ้ยคือต้องบอกว่าคลิปนี้โคตรเลียวเลียวทุกอย่างตั้งแต่แบบมาหาหมอแล้วก็ไม่ได้ตั้งตัวว่าจะต้องคลอดวันนี้แล้วก็โดนให้คลอดวันนี้เนี่ยหน้าตรงหน้าตากลับมาจากสภาพทำงานคือแบบเลียวไปหมดอะใส่เหมือนเดิมเลยว่ะ เป็นคลิปที่ไม่มีความเตรียมไม่ได้มีการอะไรเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อะบอกเลยเพราะฉะนั้นใครที่ชอบใครที่แบบว่าเป็นสายคุณพ่อคุณแม่ใครที่แบบอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นผมกับมายแล้วก็น้องพู่กันก็กดไลค์กดติดตามผมไปถึงหนึ่งหมื่นสักทีนะผมอยากถึงหนึ่งหมื่นมากๆตอนนี้บอกเลยโอเคตอนนี้น้องก็เข้าสู่ห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่เรารอไม้ตื่นนะครับผมประมาณอีกสองชั่วโมงเพราะว่ายังยังคงสลบอยู่นะคุณหมอบอกหลังจากนี้เราก็จะไปเตรียมเสื้อผ้าก็จะไปเตรียมชุดนงชุดนอนอะไรเงี้ยกลับมาที่โรงพยาบาลอีกทีนะครับตื้นตันใจการเป็นพ่อคนครั้งแรกในชีวิตโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้านะทุกคน ไปกัน มาถึงโรงพยาบาลอีกรอบนะครับผมหลังจากกลับไปบ้านมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำมานะเป็นชุดนี้หลังจากคืนนี้นะครับผมก็น่าจะยาวไกลนะครับผมก็ดูแลคุณแม่ที่สลบยังไม่ฟื้นเลยนะครับผมน่าจะยังไม่ฟื้นแหละเพราะว่าคุณหมอบอกว่ายังเจ็บอยู่ยังแบบสลบอยู่อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้หรอกผมไม่ได้อยู่ในนั้นนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะผมได้เก็บของพู่กันเก็บของคุณแม่มาหมอไม้แล้วก็รวมถึงของผมแล้วด้วยก็จัดเต็มทุกอย่างนะครับผมใส่มาจัดมาเหมือนแบบว่าไปเที่ยวเกาะล้านฮันนีมูนนะครับผมคลิปนี้อยากจะให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามไม่ได้เยอะนะผมจะพูดไว้หลายรอบเลยเพราะว่าผมอยากถึงอยากทุยๆเพราะว่าผมอยากถึง หนึ่งหมื่น sub มากๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนห้องกันแล้วก็จะถ่ายบนห้องสักนิดสักหน่อยให้ดูแล้วกันนะครับผมถ้าถ่ายได้ ถ้าถ่ายไม่ได้นี่คือ ผมขี้เกียจนะครับ เป็นยังไงบ้างที่รักเจ็บไหม ไม่ต้องพูดเยอะนะไม่ต้องพูดนอนนอนนอนไป เห็นหน้าลูกยัง เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราพักผ่อนนอนหลับพักผ่อนกันดีกว่านะเพราะว่าแม่มายก็ให้เขานอนพักนะครับเราไม่อยากจะรบกวนเวลาอะไรมากมายแล้วคลิปนี้ไม่รู้จะถ่ายยังไงเหมือนกันนะแต่คิดว่าเป็นวันแรกที่ได้เจอลูกแล้วก็วันสุดท้ายที่พาลูกกลับบ้านแล้วกันเนาะไม่งั้นสี่วันนี้ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วเหมือนกัน พักผ่อนทุกคน สวัสดีทุกคนยามบ่ายวันที่วันที่อะไรวะ วันที่อะไรวะ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับทุกคน สวัสดียามบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า นะครับทุกคน วันนี้ผมมารับน้องกันกลับบ้านแล้วนะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับผม แล้วก็จะได้เห็นน้องกันแบบตัวเป็นๆอยากจะเข้าไปกอดอยากจะเข้าไปฟัดมากๆเลยตอนนี้ ผมคิดถึงลูกมากนะผมอยากเจอลูกมากทุกคน <laughs> ไปกัน ถึงบ้านแล้วครับทุกคนอ่ะเราถึงบ้านกันแล้วนะทุกคน ต้องใส่แมสเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่ากันลูกเราติดโรคติดอะไรเงี้ยแล้วก็คือเป็นการ save ไปนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ อาจจะพูดในโทน volume ที่มันไม่ดังหน่อยเพราะว่าโอ้ลูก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 โอ้ลูกผมหลับอยู่นะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กระทืบไลค์ไว้นะครับผมในช่องนี้จะกลายเป็นช่องที่เป็นอีกหนึ่งช่องที่เป็นช่องครอบครัวนะครับผมก็จะมีผมมีมายแล้วก็มีน้องพู่กันเข้ามาสนุกสนานในการเล่นนะครับผมแล้วก็จะได้เห็นการเติบโตของน้องพู่กันด้วยนะครับผมก็จะเป็นความทรงจำจนลูกโตจนลูกมีครอบครัวก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้าเป็น family เรานะครับผมเข้ามาติดตามเข้ามาชอบเข้ามารักเราตั้งแต่ เทคมีเอ้าท์ อย่างเงี้ยต้องกราบขอบคุณมากจริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราให้น้องพักผ่อนแล้วก็ตัวผมเองแล้วก็คุณแม่ก็จะพักผ่อนแล้วก็เลี้ยงน้องต่อไปนะครับผมเดี๋ยวก่อนจบเราจะขึ้นภาพน่ารักน่ารักทั้งภาพแล้วก็วิดีโอของน้องให้ให้ดูนะโอเค ลูกเอ้ย เห็นแล้วก็ใจหายนะลูกก็แบบเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บแป๊บก็โตเป็นสาวอ่ะพอโตเป็นสาวปุ๊บพ่อจะพ่อแม่จะค่อยๆแก่ลงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าพ่อก็ยังหล่ออยู่แหละเออพ่อก็ยังหล่ออยู่แม่มันแก่แล้วแต่ว่าพ่อก็ยังหล่ออยู่แหละมีเมียคนได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เจอกัน